เป็ดลอยฟ้าย่า สวัสดีครับวันนี้เจอกับช่อง
พวกไอ้สายบันเทิง
สายบันเทิ งวันนี้จะมีเมนูย่างเป็ดครับผมเนี่ยเป็ดลอยฟ้าเดี๋ยวจะมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยว
อ่า
ไปดูกัน
ตามไปดูเลยไป วู้
เย้
แก้วเอ้เขามีจอห์นนี่มือปราบนี่คุณเกมมือด้วนนะ <laughs> ตรงหน้าคุณเกมครับจังหวัดอุดรธานีอำเภอกุดจับครับผมไปชมวิวกันเลยไป วันนี้เดี๋ยวสิมีวิธีการทำแบบไหนเดี๋ยว พาไปชมเลยครับไป เป็ดลอยฟ้าย่า
เออโยนสูงๆแน่
เป็ดลอยฟ้าย่า
มาไม่ถึง
ตาถึงปานสูง เป็ดลอยฟ้า อ้า เจ้า เจอกันครับเดี๋ยวย่างเป็นตัวเลยครับเออ
เออนี่
เฮ้ ย สุดยอดครับเมนูเป็ดลอยฟ้าย่างเกลือวันนี้เจอกันกับช่องพงอ้ายสายบันเทิง ย่างทั้งตัวเลยครับผม รอชมว่าจะได้กินหรือไม่ได้กินนะครับ
โอ้ กลางทุ่งนา
กลางทุ่งนาครับผมมึง
ห่วยห่วย
โอ้ยวิวสวยดี
อู้วิวบรรยากาศสุดยอดเลย
เกือบลืมไปแล้วจริงๆ
เอาใหม่นี้
เก็บรอบๆภาพรอบๆก็ได้เออ
เก็บเก็บเก็บภาพแบบกัน
อืม
ย่างทั้งตัวครับวันนี้ ผมบอกเลยใส่แค่เกลือก็อร่อยแล้วเพราะ
แชว
เย็ด
เป็ดมันอร่อยตามธรรมชาติของมันอยู่แล
เย็ดเค
บ่
้ว
อีหลีไป
ยังบ่อ่านเลย
สร้างไงครับใส่ย่างฮะ <laughs> เจอกันใหม่ครับผม
<laughs>
ย่างเป็นตัวแล้วย่างขี่เลยก็ได้ได้เบิร์ดละได้ป่าปกตินี่เขาจะเอาไปล่าไปยังกัน แต่มือนี้ผมบอกเลยจัดแหมเต็มเป็ดลอยฟ้าย่างเกลือเจ้า
เอาครับว่า คนบ่ตกด้วยเป็นมื้อนี้
ได้ละลวดมัด อ่าตอนนี้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม แยกชิ้นส่วนแล้วย่านบ่ได้กินครับตอนนี้ เวลามันล่วงเลยมาไกลแล้วครับก็เลยแบบ แยกชิ้นส่วนจักหน่อย เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศ การกินครับบาดนี้
อุ้ย
มัดเลยครับ
มาครับนี่
ไอดีซีไอ
ยังนะ
ทั้งพุงทั้งใจใส่ตับ
นี่
ไม่ใช่อันนั้นเพลงเพลงเท่งเพลงเท่ง
อันนี้คืออะไรพี่
ไหนซิมึงดูซิมึงดู
เห็นบ่น่ะ
ผักเป็ดด้วยครับนี่เด้อ
อือหือ
โอ้ลิ้นลิ้น
เค็มมาก
ร้อน
ปากเป็ด หรือปากเป็ดน่ากินสุดว่ะ
ใส่เกลืออะไร
เดี๋ยว
แก้ว
กรอบครับกรอบมาก วางอยู่นี่
เกลืออย่างเดียวเนาะไอ้เกลืออย่างเดียวใช่ไหมพี่เกลืออย่างเดียว
เกลือเกลืออย่างเดียว
วะ
ถ้าใส่บีนี่จะ จะ กลมกล่อมกว่านี้
นี
นัวนัว
่
ถ้าใส่ซีเหรอ
ใส่บีใส่บีแต่บีหาย
อืมอร่อยนะไม่ถึงอ่ะขนาดปากยังอร่อยเลย
นี่ไง
เดี๋ยวไม่แจ็คตอนดู
ไอ้ ปลาเป็ดทอด
เลย
ปากอร่อยพี่อร่อยอร่อยเนาะ
เฮ้ย ปัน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 
อร่อยจัดเลย
ครับผม
แจ็คตอนดู เชฟพุ่งไปยังไง
ตอนนี้เพื่ออ้ายเลย
ปะทู
ปัด
โอ้โห
มึงดู ปะทู
ปลาทู ปากเป็ดครับปากเป
ปากจู
อืม
็ด
ปากเป็ดลิ้นหายไปแล้ว
เอาบีมานะ
เออบี
อืม บีหาย
อืม
อย่าบวนนะอย่าบวน
บีหายว่ะ
บีหาย
โอ้โหเป็นอะไรมา เอาพีกับเจ้าบ่หอดได้น่ะ
เอาไปอ่ะ
น้องจิ้มคุยจิ้ม
นี่เด้เด้ เป็นคมแล้ววะ
พี่พี่
เอาไหนพี่มา
เอานี่ที่นี่เออ
ขออนุญาตหยิบให้ครับ
โอ้โห
เขียวอำลำอำลำ
กำลังเลยเจ๊
ยิบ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 เลยเด้อ
อำลำพี่น้องเลย
อือหือ
แจ๋ว
แก้ว
ปลาแซ่บอ่ะ
เนี่ยวงไก่สายบันเทิงครับโอ้แซ่บอีดี
ปลาก็อร่อยพี่
บรรยากาศค่ำๆครับกำลังโพเพ
เนื้อมีปลาเนี่ย
ปลากระหวานปลาสด
ใช่ครับ
อืม
ว้าวแต่คือเราเอาก้างออกก่อนดีกว่า
ก้างจะขวางคอ
ตัวนี้สุกไปที่เรียบร้อยแล้วครับคุณนะโอ้ จะแซ่บคักว้าเจ้า
ได้อยู่เนี่ย
เหลืองเหลืองเลยครับเนี่ย
ได้อยู่เนี่ย
โยนโยนทิ้งไว้อยู่เนี่ย
อาจจะมีโยนอยู่นะพี่
เออ
ลองฟังเสียงดูไหม
เอาละครับบ้านนี้สุกแล้ววะมาซิมกันเลยโอ้เป็ดแยกชิ้นส่วนแล้วเด้นี่ <laughs> แยกชิ้นส่วนแยกชิ้นส่วนมาสั่นบ่ได้กินครับ สามทุ่มแล้วสามทุ่มแล้วนี่ กัดคำใหญ่ๆเลย มาเด้อบ่ได้กินเนี่ยบ่เอาไปให้เลยเด้บาดนี่ <laughs> มากินอยู่พี่ <laughs> อืม ย่างตั้งแต่สี่โมงเขาแต่สิได้กินเอา โอ้เก๋าเหลือ มาแม่มาแม่ เป็นไงครับ
อ่าแจ๋ว
ดูดิ งาซับให้ซับให้
เออซับให้เนี่ย ไอ้พง ซับให้ผมเนี่ย โอ้
เป็ดบ่ตาย
เป็นผู้ตาย ตีนตีนแน่นี้ บ้าบอข้อแตก
ยิบยิบเลยเลยยิบเลยเลย
บ้า เบิ่งดูเบิ่งดูครับเบิ่งดู เบิ่ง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 พี่น้องเอ้ย อู้สุดยอดสุดยอด ขึ้นมาจากเตา
เด็ดบอกเลยเจ้า ตัวนี้
อืม
สมการรอคอยครับ
มันกันแล้วค่อย จุจุจุจังเลยเจ้า อืม เบิ่งดูพี่น้องแมวของมุนตัน ไอ้พวงเรา จัดที่เดียวให้ดีไอ้พวงเรา
เอาอย่างเชื่อแล้วเขานอกจากเข้าวัดแล้ว
อืม อืม ผมก็ขอ บายบายก่อนเด้อผมแซ่บแห้ง ว่าสุดยอดเลยล่ะคลิปนี้
สัวสิได้กิน
อืม หาชั่วโมง
ผมเป็นหยังครับเพื่อท่านผู้ชมผมทนได้
อืมอืม อืม
สามสี่ชั่วโมงกว่าสิได้กินเอา
อืม ไอ้พงคนใหญ่ ไอ้พงเฮ็ดเพื่อท่านผู้ชมได้ดิเนี่ย อืม
แก้ว
<laughs> มันก็สุดยอดที่นั่นแหละ
เอาไป
สุดยอดว่าแม่นบักพร้าว
อืม
อืม ห่วยอย่าฟันมือกูเด้อ
เป็ดลอยฟ้าเอาไป
อืม มึงดูครับท่านผู้ชม
อ่องใหญ่ๆครับ
ซ่องไอ้พงเฮ็ดให้เพื่อพี่เพื่อน้อง อุ้ยอุ้ยเชี่ยกูบ่ได้เฮ็ดหยังเลยดิ มันตกเองนะเว้ย
สำหรับวันนี้พงษ์อ้ายสายบันเทิงก็ขอลาไปก่อนครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวีดัสสวัสดี